ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าวีหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ พระคาถานกยูงทองของหลวงปู่มั่น มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน สำหรับพระคาถาป้องกันภัยหรือพระคาถาโมรปริต หรือที่เรียกกันติดปากว่าคาถาพญายุงทอง ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถือเป็นหนึ่งในบทสวดมนต์สำคัญ ที่เชื่อกันว่าช่วยป้องกันภัยนานาประการ แคล้วคลาดเป็นเลิศ โดยพระสยามเทวทิราช ขอบารมีจากองค์หลวงปู่มั่นให้ปกปักรักษา ประเทศไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่มั่นจึงกำหนดจิตพิจารณาจนได้คาถาว่า นะโมมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เมื่อท่านบอกให้แล้ว คณะเทพของพระสยามเทวาธิราช ก็อนุโมทนาสาธุการแล้วลากลับไป โดยหัวใจของคาถาบทนี้คือ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อันมีความหมายว่า ความนอบน้อมของข้าจงมีแต่ผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ความนอบน้อมของข้าจงมีแต่ธรรมอันหลุดพ้น มันบริกรรมทุกเช้าค่ำจนขึ้นใจแล้วจะปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งไม่ดีจะไม่สามารถกล้ำกลายตัวเราได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวของพระคาถายูงทองของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา